วัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับผมต้นนะครับเติมออโต้คาร์ วันนี้วันที่13นะครับพี่ๆมีนาคมนะ ใกล้กลางเดือนแล้วนะครับไตรมาสแรกของเดือนจะหมดลงในเดือนหน้าแล้วนะ วันนี้ มีรถมาเสนอ1คันครับพี่ๆสำหรับท่านที่ ชอบ Hino ชอบเครื่องแรงนะครับ คันนี้เป็น Hino ปี62นะพี่ๆดูเลยด้านหน้านะ มาตากล้องเชิญใกล้หน่อยนี่เป็นไงไฟมา เข้ามาหน่อยเข้ามาหน่อยนี่ดูไฟเห็นไหม รุ่นนี้เขาเรียกไฟเพชรแล้วนะพี่ๆไฟเพชรเขาเรียกไฟเพชรนะครับเป็นอินโนเวเตอร์แท้แล้วนะครับนี่ Hino สีนี่ที่เห็นนี่นะ สวยๆเงาๆแบบนี้นะไม่เคยทำนะ นี่คือสีมาจากโรงงานดั้งเดิมของเขาเลยนะนี่เห็นไหมอินโนเวเตอร์ซีรีส์นะซีรีส์300นะคันนี้เป็นซีรีส์300นี่นะมากับป้ายเล็กไม่ติดเวลาของกรุงเทพเขาด้วยนะครับป้ายเล็กไม่ติดเวลาไฟลงไฟหรี่ตัดมงตัดหมอกครบนะครับนี่กระจกบานหน้าสวยๆไม่แตกไม่ร้าวนะครับรับประกัน5 ปีไม่จำกัดระยะทางด้วยนะก็น่าจะหมดแล้วแหละแต่ว่า คันนี้มีแบบพิเศษสุดๆนะเดี๋ยวพาไปดูภายในนะครับนี่เป็นไง มากับกระทะผ่าด้วยเห็นไหมนี่นะ กระทะผ่ายางมิชลินนะ XCD2 ขอบ15นะครับ มาดูภายในหน่อยมาดูภายในหน่อยนี่ เป็นไงภายใน สวยๆแบบนี้เลยนะครับนี่สติกเกอร์ถุงกันความร้อนยังอยู่พวงมาลัยไม่มีขาดไม่มีโทรม ดูเลขไมล์หน่อยตากล้อง 41,000 โล 41,000 โลนะ สภาพนะครับคันนี้สวยสดงดงามเลยทีเดียว นะครับ นี่เห็นไหมครบทุกอย่างนะครับเดือน5ล็อตผลิตนะครับ สุดยอดนะครับสวยๆใสๆนะครับต้องบอกว่าไม่เคยทำสีเลยนะครับหัวนี่เดิมสนิทนะครับ คราวนี้มาถึงจะเรียกว่าเป็นไฮไลท์อีกอย่างหนึ่งเลยก็ได้สำหรับคันนี้ก็คือ ช่วงใช้ของรถคันนี้ก็คือเป็นกระบะนะครับ กระบะเหล็กนะครับเรียกกระบะเหล็กนะครับรอน3 มิตรแผงข้าง40 เซนนะครับเปิดได้3ด้านนะเดี๋ยวตากล้องช่วยขยับตรงนู้นทีได้ไหม ช่วยขยับตรงนู้นทีนะครับ นะครับ นี่เล่นกล้ามแล้ววะเนี่ย เล่นแล้วเหรอกล้าม โอเคนี่นะครับ นี่นะครับ
เปิดได้สามด้านเลยแบบ
เปิด3ด้านครับเปิดได้แบบนี้เลยนะครับ3ด้านแผงข้าง40เซนนะครับ ด้านลงด้านหลังเปิดได้หมดนะ ยาววัดในเลยนะ3เมตร50กว้างเมตร80นะครับแผงข้างสูง40เซนนะครับนี่ต่อใหม่นะพี่ๆต่อใหม่เลยนะต่อใหม่เลยนะครับ
เปิดด้านหลังให้ดูหน่อย
ทำมาใหม่เอี่ยมเอี่ยมเลยนะครับนี่นะครับด้านหลังด้านหลัง ไม่มีปัญหาครับนี่เห็นไหม นะครับเป็นกระบะเปิดได้3ด้านนะครับใครจะใช้แบบพื้นเรียบก็เปิดลงให้หมดเลยนะครับ
ลักษณะประมาณนี้เลยถ้าเปิดใช้งาน
ประมาณนี้เลยครับนี่กันหมาเรียบร้อยนะครับเปิดสำหรับรถโฟล์คลิฟต์ยกเข้านะครับตักพาเลทใส่แล้วก็รัดของแล้วก็ปิดกระบะวิ่งปกตินะครับ แบตตะลงตะลี่ใหม่หมดนะครับ2ลูกนะครับยางหลังก็สภาพดีนะ ยางหลังก็สภาพดีนะพร้อมใช้งานต้องพูดว่าพร้อมใช้งานนะครับ นี่ยูโรทีนะครับยูโรทีเรียบร้อยนะครับไม่เคยทำสีนะ นี่ไม่เคยทำสีนะสวยกริบ นี่วิ่งมาเมื่อกี้นะฝนตกกันเนี่ยน้ำดีดนะครับพอดีถนนมันเปียกๆหน่อย
นี่อะไรเนี่ย
โอ้วันนี้เขาติดเครื่องเสียงมาด้วย
เบอร์บัตเตอร์
Dolby Atmos นะครับ เครื่องเสียงก็ปกติแหละพี่ๆรถพวกนี้ก็พอได้สุนทรีกันบางๆนะครับ นะครับแอร์เย็นเพลงเพราะพวงมาลัย power นะครับคันนี้ครบเลยเดี๋ยวเปิดห้องเครื่องให้ดูด้วย เดี๋ยวเปิดให้ดูนะ มาพี่ๆนี่40,000 โลมันต้องได้แถวๆนี้แหละนะครับ นี่ดู คัสซีนะครับ เลขสติกเกอร์ที่โชว์รูมติดเลขนี่เขาบอกเลขตัวถังของรถคันนี้นะยังไม่หลุดเลยนะ ยังไม่หลุดเลย
อุ้ยแทบไม่มีเลยเนี่ยสติ๊กเกอร์
หายากหน่อยนะครับบางทีใช้งานมันก็จะชอบหลุดชอบอะไรครับนี่ mark หัวโช้คนะครับ mark นี่เห็นไหม mark ปลั๊กนะครับ mark น็อต mark ท่อหม้อน้ำนะครับท่อหม้อน้ำจะ mark นะครับ นี่รู้สึกจะเป็นท่อ power นะถ้าจะไม่ผิด ทุกอย่าง mark อยู่ที่เดิมหมด นะครับ
เครื่องส่งคิดเลย
ห้องเครื่องนี่ mark ท่ออินเตอร์ไม่มีการ สลับปรับเปลี่ยนนะครับเพราะตอนเขาทำเสร็จเขาขายตรวจเช็คแล้วก็ mark ทิ้งไว้นะครับ
กันลืมใช่ไหม
ไม่ก็ส่วนหนึ่งครับเช็คด้วยก็เป็นการเช็คแล้วก็ ดูด้วยว่าตรงนี้มันถ้าเกิดมันขยับเขยื้อนไปก็อาจจะดูว่ามันอาจจะไม่แน่นหรืออาจจะมีการเคลื่อนตัวของน็อตได้นะครับ
ก็เลยต้องมาร์กไว้
ก็ mark recheck ครับไม่ได้มีอะไรก็เป็นปากกาที่ลบไม่ออกแค่นั้นเองจากศูนย์นะครับ ถ้ามีการถอดการอะไรแล้วส่วนใหญ่ก็จะไม่ค่อยอยู่ละ mark พวกนี้แต่ว่าก็ ถ้ารถ 40,000 โลเนี่ยอย่างเงี้ยครับก็ออกซุ่นหลีมหาชัย นะครับใครจะซื้อ Hino ก็ไปได้นะรถใหม่อ่ะถ้าซื้อรถใหม่นะ แต่ถ้าเกิดใครสนใจคันนี้ก็ถูกลงครึ่งหนึ่ง นะครับถูกลงถึงครึ่งหนึ่งนะครับคันนี้เราตั้งไว้เท่าไหร่หรอ ยังไม่ได้ตั้งราคาสักทีนะ
เอาหมดแล้ว
ตั้งไว้เท่าไหร่
ที่วันนั้นเปิดไว้ใน
ได้ไม่เป็นไรเดี๋ยวคิดก่อน1 2 3 4อ้าว ผมเปิดราคาให้แบบ ต้องพูดยังไง
เล้าเลยไหม
เล้าเลยเหรอ
เล้าเลยดีกว่า
เล้าถ้าเล้าก็ขอสัก615แล้วกันพี่ๆ นะครับ
615นะ
เล้าก็615อย่าลืมนะราคานี้ได้กระบะต่อใหม่นะ
3 เมตร 50
3.50 เมตรถูกกว่ารถใหม่ป้ายแดง 500,000 บาท นะครับ
ปี62นะ
62แต่วิ่ง 40,000 โลนะครับคันนี้แบบพร้อมใช้งานสุดๆเลยนะครับ
คือตัวสุดท้ายแล้วก่อนจะไปอะตอมแล้ว
ใช่ตัวนี้จริงๆก็
ปีท้ายแล้วเนี่ย
อะตอมเนี่ยกับตัวนี้ก็ต่างกันนี่แหละครับที่เป็นล้อกระโปรงข้างนิดหน่อยนะครับอันนี้ได้ล้อไปแล้วก็คือ เรียกอะตอมได้แล้ว
ใช่เพราะว่าอะตอมก็รอเนี่ยแหละ
นะครับเพราะจริงๆอะตอมเนี่ยที่มีมูลค่าที่ว่ามันดีกว่าเก่าก็เป็นล้อนะครับแต่คันนี้เปลี่ยนล้อของอะตอมใส่มาเรียบร้อยแล้วนะครับก็คือครบพร้อมใช้ ในรถที่วิ่ง 40,000 โลปี 62 นะครับ แล้วก็กระบะต่อใหม่ยาว3.50 เมตรท่านรับไปเลย 615,000 จัดไฟแนนซ์ได้ 550,000 บาทนะครับจัดไฟแนนซ์ได้ 550,000 บาทนะครับท่านใดสนใจก็โทรมาได้นะครับ 085-348-2405 นะครับผมต้นนะครับเบอร์เดี๋ยวผมขึ้นไว้ให้อีกทีนะครับเผื่อท่านใดสนใจที่ จะโทรก็เดี๋ยวผมขึ้นเบอร์ไว้ให้อีกทีนะครับเผื่อท่านใดสนใจที่จะสอบถามรถคันนี้นะครับคันนี้อยู่ที่บางบัวทองนนทบุรี
และถ้าเขาอยากขายรถ
นะครับผม อยากขายรถก็โทรมาเบอร์เดียวกันนะครับรับเทิร์นด้วยนะครับท่านใดมีตัวเก่าอยู่อยากได้ตัวใหม่ไปใช้ก็ยินดี
การ์ตูนเทิร์นได้ไหม
นะครับ มาเลยยินดีครับยินดีก็ฝากไว้ด้วยนะครับ1คันสำหรับ Hino คันนี้นะครับก็หวังว่าคงจะถูกใจพี่ๆนะครับถ้าท่านใดชอบคลิปแนวนี้ก็กด Subscribe ให้ผมหน่อยนะครับกดติดตามไปด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ